อย่าเพิ่งชะล่าใจสำหรับคะแนนโหวตในลูกทุ่งเน็กเวิร์ด สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด จากผลคะแนนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ สำหรับผลการโหวตในกิจกรรมขวัญใจลูกทุ่งเน็กเวิร์ด สองพันยี่สิบสี่ จากผลคะแนนล่าสุดทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับใจหายใจคว่ำเพราะความชะล่าใจทำให้มีคะแนน มีการสลับสับเปลี่ยน ตำแหน่งกันนะครับ ในระหว่างนุ่นดำดงหล่นจากอันดับสองมาอยู่อันดับที่สามและไรอันกาดบัณฑิต จากอยู่อันดับที่สามขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สองแทนนะครับ และอันดับที่หนึ่งก็ยังคงเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และวันนี้ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมเราจะพาคุณผู้ชม มาดูการอัปเดตผลคะแนนล่าสุดในวันนี้นะครับ เริ่มจาก อันดับที่ สิบ ศรรามน้ำเพชรคะแนนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เก้า นันอนันต์ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ แปด แอ้มชลธิชา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ เจ็ด เพชรคทาวุฒิ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หก นุกธนดล สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ ห้า ลีโออาทิตย์ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ ซีแกรม โตเกียวมิวสิก สิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และเข้ามาสู่ top สาม อันดับ ที่กำลังแย่งชิงตำแหน่งกันอยู่ตอนนี้นะครับ อันดับที่ สาม นุ่นดำดง สิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สอง ไรอันกาดบัณฑิต สิบห้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่ หนึ่ง ยังไม่เปลี่ยนแปลง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สามสิบเก้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือการอัปเดตในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม เรามาดูกันที่อันดับของน้องแอม ได้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ แปด จากเดิมที่อยู่อันดับที่ เก้า นะครับ ด้วยผลคะแนน หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และนันอนันต์หล่นมาอยู่อันดับที่ เก้า ด้วยผลคะแนน หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่ หนึ่ง สอง สาม และเป็นที่น่าจับตามองมากที่สุดว่าศิลปินคนไหนจะเป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็กเวิร์ดในปี สองพันยี่สิบสี่ คนต่อไป อุ๋งอิ๋ง ไรอัน หรือนุ่นดำดง โดยใช้การฟังเพื่อโหวตคะแนนกันต่อไปนะครับ ในแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็กเวิร์ด คะแนนการฟัง หนึ่งร้อย แต้ม เท่ากับ หนึ่ง คะแนนโหวต หนึ่ง นาทีการฟังเท่ากับ หนึ่ง แต้ม ช่วยกันลุ้น ช่วยกันแชร์กันต่อนะครับ ให้ศิลปินที่ท่านรักได้เป็นขวัญใจลูกทุ่งเน็กเวิร์ดคนต่อไปในปี สองพันยี่สิบสี่ หากไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวใหม่ๆ ติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ